สวัสดีค่ะ
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับเรา บี เอ็น วี Channel วันนี้เป็นคลิปแรกของทางการเลยนะครับ พวกเราจะมาแกล้งสาว
ใช่ครับเราจะมา
เราจะมาเปิดเซิร์ฟนะครับ
เราจะมาแค่ฆ่า เราจะมาแค่ฆ่ากันอยู่ในสตูดิโอของเราครับ
ใช่ ใช่นะครับ
เย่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 โอ้ย ใครทำอ่ะ
ผมครับ เออเออ
เออ ตากล้องช่วยหน่อยดิ ตากล้อง
เออผมตายมันจะดับ
โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาฆ่ากัน เอ่อ เราจะมาฆ่ากันเพราะบิว ผมตกลงกับว่าจะทำโซซีรีส์เรื่องชีวิตใหม่ หรือว่าจะเล่นแบบไม่สาม
เอาถ้าใครใครอาจจะมีความคิดเห็นก็ได้ว่าให้เราทำอะไร
แล้ว
ว่าให้เรานี่แต่เราเราจะเลือกเอง
แต่ เรา แต่นี่มันถือว่าเป็นคลิปแรกเราก็จะ
อ้าวแล้วเจ้าไม้ทำไมอ่ะคุณ
ก็เป็นคลิปแรกของเราเราก็จะ
ฆ่ากัน
ฆ่ากันด้วยดาบไดมอนด์
แล้วก็ แล้วเราไหนดาบเลมอน
เดี๋ยวเสกมาเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคหนึ่ง
ความสามารถ เขาเขาเกลียนครับ
เอิมตัดสินตัดสินใจอีกที ผมคิดว่ามันจะ
มันใช้ดาบเลมอนมันกากเกินไปต้องใช้มือเปล่าครับ
มัน ใช่ มือเปล่า มือเปล่า ผมก็จะใช้มือเปล่าแล้วกัน เอ้ย กดผิดเซิร์ฟ
โอ้ย จะลิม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 
เดี๋ยวอ่อน
จะลิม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 จิมจิม
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาตีมือเปล่าครับเออพูดอยู่ไหนอะ
มา มามา
เออ เออใครจะอะไรทำ คลิป เราว่าขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมดีกว่าไหม
ไม่อะ
เออขึ้นอยู่กับคุณ
นี่ไงบิวกลายเป็นควันแล้ว
เราว่าขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมดีกว่าว่าคุณผู้ชมจะให้ผมทำคลิปแบบไหนไม่เอาอะคลิปแรกเราต้องเปิดสวยๆเราอยากไม่อยากทำ Mega Dropper อยากทำไมนี่อะ
อืมก็ได้
อยากทำซอยเวอร์
งั้น เนื่องจากหน้าบิวเป็นหน้าพับเพชร แล้วมันดูหน้ามันดูหลอนดีนั้น มันไม่มีอะไรเกี่ยวอะไรนี่เลย แล้วผมกลัวพับเพชรมาหลอกในบ้าน พับเพชรไม่พอใจเรื่อง คลิป นั้นเราก็จะมาทำโซซีรีส์กัน สำหรับวันนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวเราก็ไปทำเซิร์ฟเวอร์ซีรีส์กันซีรีส์ survival เฮ้ยเดี๋ยวขอหลอกพระเพทก่อนดิ
เออ
พระเพทมาหลอกแล้วว้า
ปัญญาอ่อน
ออกไป
อืม นั้นจบแค่นี้ก่อนนะครับ
เออบ๊ายบายอู้